สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทุกทุกท่าน วันนี้ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เราจะมาทำนาย Pick a Card กันค่ะ โดยเราจะดูว่า เมื่อเข้าปีใหม่แล้วนะคะ ชีวิตเราเนี่ยจะเป็นการเริ่มต้นในสิ่งใดบ้างนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็นใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สอง ใบที่สาม และใบที่สี่ค่ะนะคะ เลือกไว้ในใจนะคะค่ะ ทีนี้ในส่วนของเรามาดูคำเฉลยเนาะอ่าสำหรับใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่หนึ่งคุณจะเริ่มต้นด้วยอะไร โอ้ เงินทองจะเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภนะคะ หรือมีในส่วนของสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ของได้รับของมีค่าได้รับของขวัญของฝากนะคะ รวมถึงก็คือมีเงินมีทอง มีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากนะคะ ค่ะ เรามาดูใบที่สองกันนะคะ ใบที่สองก็คือ คุณจะมีในส่วนของอาจจะมีการเริ่มต้นในเรื่องของงานใหม่ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีข้อเสนอใหม่ๆนะคะ รวมถึงได้มีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การได้มีการเดินทาง การได้ไปพบเจอหรือพบปะอะไรใหม่ๆ หรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้นะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของใบที่สามนะคะ ใบที่สามคุณมีโอกาสที่จะมีความรักที่สดใส หรือมีคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความรัก มีความเมตตาให้แก่กัน หรืออาจจะได้ของขวัญของฝากของกินจากท่านอื่นได้นะคะ เป็นคือเป็นปีที่แบบว่า มีความอิ่มเอมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมิตรภาพความเมตตานะคะ รวมถึงของกินต่างๆค่ะ ค่ะ ในส่วนของใบที่สี่นะคะจะเป็นในเรื่องของจะมีในเรื่องของการตัดสินใจ การเผชิญหน้า การแก้ไขปัญหา แล้วก็เป็นในเรื่องของความท้าทายนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเผชิญนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรในชีวิตเรานะคะ ในอนาคต อืม แต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เนาะ เพียงแต่มันอาจจะต้องมีการต่อสู้บ้าง จะไม่ใช่ว่าได้อะไรมาง่ายๆนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า แล้วหลังจากนั้นล่ะ เออ สิ่งที่เราได้เนี่ย จะ มันจะเยอะจะน้อยจะหนักหรือว่าจะมีอะไรบ้างนะคะที่เข้ามา โดยเราจะแบ่งออกเป็นสี่ใบนะคะอ่า หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ค่ะ ทีนี้ถ้าเออในเมื่อเราเลือกนะคะ สำหรับท่านที่เลือกใบที่หนึ่งเนาะก็คือสีแดงไว้นะคะ ค่ะ ใบที่หนึ่งสีแดงเนี่ยอ่าแล้วก็ถ้าเกิดเราเลือกในส่วนของตัวน้องม้าไว้นะคะ เราก็จะมาดูว่า โอ้ คุณจะมีเงินมีทองกับครอบครัวนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จกับครอบครัว ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมสามารถที่จะทำให้คุณมีเงินมีทองได้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเลือกกองที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ไปเลือกชุดนี้ใบที่สองคุณก็จะเป็นในเรื่องของว่าคุณจะมีโอกาสได้เป็นในส่วนของเช่นมรดกก็ได้นะคะ รวมถึงว่าคุณจะได้เงินจากเช่นคนที่เขาเจ็บป่วย การดูแลผู้ป่วยนะคะ รวมถึงการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาได้อะค่ะ ก็คือจะได้เงินจากส่วนนี้ได้นะคะ เอ่อ รวมถึงได้เงินจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็ได้นะคะ รวมถึงถ้าท่านที่เลือกนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ กับ เอ่อ ตัวนี้นะคะ เอ่อ ท่านก็คือจะได้เงินได้ทองนะคะ โอ้ อันนี้มีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่เลยด้วยซ้ำนะคะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของว่า เอ่อ มรดกจากครอบครัวนะคะ หรือได้เงินได้ทองจากการทำงานของครอบครัวนะคะ ปู่ย่ามรให้มรดกก็ได้ หรือว่าในส่วนของการรวมกลุ่มรวมทีมนะคะ ทำงานแล้วเห็นเงินเห็นทองเป็นที่ประจักษ์นะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเลือกใบที่หนึ่งเนาะ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าใบที่หนึ่งนะคะ จะตามประกบในแต่ละจุด ในกรณีที่เป็นใบที่หนึ่งแล้วเลือกกับตัวนี้นะคะ ก็คือว่าคุณจะได้เงินจากการที่ว่าคุณทำงานหนักนะคะ เอ่อ ในส่วนของ เขาเรียกว่าคุณมีความรับผิดชอบเยอะนะคะ เอ่อ คุณจะมีโอกาสที่ว่าคุณทำงานนะคะ แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปให้หรือช่วยเหลือครอบครัวนะคะ รวมถึงในส่วนของการดูแลครอบครัวได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูต่อเนาะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่สองนะคะ กองที่สองนะคะ ก็ถ้าเกิดเลือกกองที่หนึ่ง สองกับหนึ่งตรงนี้เนาะ ก็คือจะมีในเรื่องของว่าคุณจะได้งานทำใหม่นะคะ อาจจะเป็นการรวมกลุ่มรวมทีมกันได้นะคะ หรือทำงานกับครอบครัวก็ยังได้เหมือนกันนะคะ หรือคุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่แบบว่าได้รับการแนะนำได้รับการโปรโมทก็ได้นะคะ ทีนี้ในส่วนของท่านที่เลือกนะคะ เอ่อ ใบที่สองชุดนี้นะคะ กับใบที่สองของตัวเหมียวเนาะ ตัวเหมียวตัวนี้ก็คือว่าคุณจะได้โอกาสใหม่ๆนะคะ จากที่ว่ามีคนที่เขาอาจจะออกจากงานก็ได้ หรือเขาอาจจะไม่รู้สึกไม่อยากทำนะคะ งานที่แบบว่า เป็นโอกาสใหม่ๆของคุณ เช่นว่าอยู่ดีมีคนเสียชีวิต มีคนเจ็บคนป่วย แล้วคุณมองเห็นโอกาสในเรื่องของการทำงานก็ได้ด้วยนะคะ ค่ะ ในส่วนของคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ตรงนี้กับในส่วนของชุดที่สองตรงนี้นะคะ คุณจะมีในเรื่องของว่าคุณจะได้เอ่องานใหม่ๆนะคะ หรือได้ศึกษาได้เรียนรู้นะคะ รวมถึงการทำต่างๆตัวนี้จะได้มีการใช้เงินก้อนได้เหมือนกัน รวมถึงคุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะ ทีนี้สำหรับท่านที่เลือกกองที่สองตรงนี้เนาะ ก็คือเป็นไพ่หนึ่งไม้นะคะ กับในส่วนของสิบไม้ก็คือว่าคุณนะคะ ก็คือหลังจากที่ว่าคุณทำงานหนักนะคะ คุณจะมีในส่วนของ ข้อเสนอต่างๆที่เข้ามานะคะ ให้ทำแบบว่าคุณจะมีการในเรื่องของการแบกภาระงานค่อนข้างเยอะนะคะ จากงานที่คุณได้นะคะ รวมถึงในส่วนของว่ามันอาจจะไม่ได้จบแค่งานเดียว อาจจะต้องมีการทำงานร่วมกับคนอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงงานมันอาจจะมีโอกาสที่ว่าจะขยายไปทำในหลายๆส่วนหลายๆด้านเพิ่มขึ้นได้ด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่สามเนาะก็คือหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ ถ้าไปกบคู่กับหนึ่งกับสิบถ้วยนะคะ ก็คือจะมีในเรื่องของว่า คุณจะได้รับความรักความอบอุ่นจากครอบครัวนะคะ หรือมีโอกาสที่จะแต่งงาน มีโอกาสที่จะสร้างครอบครัวนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ก็คือชีวิตมีความสุขนะคะ ในส่วนของปีหน้านะคะ ค่ะ สำหรับท่านที่ได้เลือกหนึ่งถ้วยเนาะกับในส่วนของสิบดาบตรงนี้นะคะ ตรงนี้ท่านจะได้เป็นในส่วนของว่า คุณจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ จากที่ว่า เอ่อ คนที่เสียชีวิตหรืออาจจะหมายถึงว่าคนที่เขาเจ็บป่วยก็ได้อะค่ะ คือหมายถึงว่าคุณอาจจะมองเห็นโอกาสนะคะ แล้วก็มองเห็นลู่ทางได้ด้วย รวมถึงอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า คนที่เขา เจ็บป่วยอะค่ะ เขาอาจจะมีในส่วนของความรักความอบอุ่นอะไรให้กับคุณได้ด้วยนะคะ และก็ต้องระวังเหมือนกันว่าการที่ว่ามันมีความรักเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บได้ด้วยนะคะ ดังนั้นบางครั้งอะค่ะ เราก็ต้องมีการเผื่อใจไว้ด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของตรงนี้ค่ะ สำหรับท่านที่เลือกหนึ่งถ้วยตรงนี้เนาะ แล้วก็เลือกในส่วนของสิบเหรียญตรงนี้นะคะ ก็คือเพิ่งจะมองในเรื่องของว่าคุณมีโอกาสที่ว่าถ้าเกิดคุณเจอคนที่ดีคนที่รักคนที่ชอบอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่ว่าจะสร้างครอบครัวมีเงินมีทองช่วยกันประสบความสำเร็จได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือแม้แต่ว่า คุณได้คว้าความรักความอุ่นจากครอบครัวได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานกงสีต่างๆนะคะ ก็คือมีเงินมีทองไม่ขาดสายแล้วกันนะคะ แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ รวมถึงคุณจะได้ในส่วนของเช่นไอ้ครอบครัวอาจจะซื้อขนมของฝากอะไรมาให้คุณได้ด้วยอะค่ะ สำหรับท่านที่เลือกหนึ่งถ้วยตรงนี้นะคะ กับสิบไม้ ก็จะมีในเรื่องของว่าการที่ว่าคุณมีความรักความอุ่นให้กับใครก็ตามนะคะ คุณจะมีโอกาสที่ว่าเอ่อจะมีในเรื่องของการแบกรับในเรื่องของภาระงานที่หนักขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ หรือในเรื่องของการที่ว่าคุณเป็นคนทุ่มเทให้กับความรัก คือเป็นคนจริงจังอะค่ะ แล้วก็เวลาทำให้อะไรให้กับใครก็คือเป็นคนที่ว่า ซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็คือ ทุ่มเทนะคะ ประมาณนั้นค่ะ ทีนี้สำหรับคนที่เลือกหนึ่งดาบตรงนี้เนาะหนึ่งดาบกับสิบ สิบถ้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ จะคุณจะมีในเรื่องของ ตัดสินใจนะคะ อะไรบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัว เอ่อ หรือการตั้งครอบครัว การสร้างครอบครัว การย้ายถิ่นฐาน หรือการทำอะไรเพื่อให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ จะเป็นปีที่คุณจะเริ่มคิดแล้วนะคะ สำหรับในส่วนของหนึ่งดาบนะคะ กับในสิบดาบนะคะ ตัวนี้คือเพิ่งมองว่าคุณจะมี เอ่อ เข้าไปเกี่ยวข้องก็ได้ เกี่ยวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคดีความ ในเรื่องของการเจ็บป่วย ในเรื่องของการผ่าตัดนะคะ แต่ก็คือถ้าเกิดว่าคุณทำเพิ่งมองว่าก็จะเป็นการช่วยเหลือตัวคุณได้นะคะ ให้มีความสุขปลอดภัยแล้วก็ชีวิตก็คือ มีโอกาสดีขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็คือเพราะว่าเนื่องจากตรงนี้มันมีมงกุฎเนาะ เออ ดังนั้นก็คือว่ามองว่าทำดีกว่าไม่ทำถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ รวมถึงก็ต้องระวังในเรื่องของว่าอาจจะมีแบบปัญหาอุปสรรคต่างๆมาให้คุณคอยแก้ไขได้ด้วยเช่นกันนะคะในปีหน้า ค่ะสำหรับท่านที่เลือกนะคะในส่วนของหนึ่งดาบนะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้ก็คือสิบเหรียญนะคะ เพิ่งมองว่าการที่คุณนะคะจะตัดสินใจอะไรก็ตามมองว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คุณจะมีเงินมีทองนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยนะคะ จากการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้ค่ะ สำหรับท่านที่เลือกหนึ่งดาบนะคะ กับสิบไม้ เพิ่งมองว่าการที่คุณตัดสินใจอะไรบางอย่างอะค่ะ มันจะทำให้คุณมี เอ่อ ภาระเพิ่มขึ้น มีงานหนักที่เพิ่มขึ้น แต่คุณก็คือทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ด้วยความทุ่มเท ด้วยความเอาใจใส่ของคุณค่ะนะคะ ดังนั้นอย่างไรก็ตามคือขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการทำนายในเบื้องต้นเนาะค่ะ ไม่ได้เจาะลึกลงรายละเอียด เพราะว่าอันนี้เพิ่งคัดมาเลยก็คือในส่วนของเลขหนึ่งกับเลขสิบนะคะ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้การพยากรณ์ออกมาแม่นยำ แล้วก็เพื่อนๆมีความสุข มีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ ฝากเพจดูดวงผึ้งน้อย แล้วก็ในส่วนของคลิป YouTube ดูดวงผึ้งน้อยด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้ ขอบพระคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ